สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลาวาก้ากันชนเหล็กทุกท่านนะครับผม วันนี้มา ติดตั้งกันนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวพามาชมของแปลกครับผม ต้องขอบคุณลูกค้าจากชลบุรีนะครับ วันนี้เดินทางจากชลบุรี มาที่สารคามนะครับ เดินทางเข้ามาติดตั้งโรบาร์พร้อมถาด rack นะครับสำหรับ สายแคมปิ้งนะครับ สำหรับ กางเต็นท์นะครับในแบบฉบับ ตามความต้องการนะครับตามความต้องการการใช้งานนะครับผม นะครับ นะฮะ งานแข็งแรงครับรับหนักรับน้ำหนักได้จริงนะครับ ทุกตัวใช้เหล็กหนาสองมิลนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดอยู่ที่ถ้ากางออกมาแล้วก็อยู่ที่สามเมตรสามเมตรยี่สิบนะฮะ สามเมตรอ่านี่นะครับผม นี่เจ้าของกำลัง test กำลัง test งานนะครับ นะฮะ สายป่าครับสายป่า อ่า ตัวนี้ก็พับเก็บประกอบได้นะครับพับเก็บแล้วก็จะกลายเป็นถาด rack นะครับ จะกลายเป็นถาด rack ข้างบนนะครับ นี่นะครับมีบันไดไว้สำหรับ ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตัวนี้ก็ เหล็กหนาครับผมใช้งานได้จริงนะฮะ สิ่งที่ควรพึงระวังก็อย่าดื่มมากนะครับ ขึ้นไปข้างบนก็อย่าดื่มมากเดี๋ยวพลัดตกนะครับ โอเคลูกค้าท่านใดสนใจ งานสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรบาร์ถาด rack กันชนท้ายกันชนหน้านะครับ ทางร้านก็มีให้บริการนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปดครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ